บรรยากาศหลังบ้านนะคะทุกคนยามเช้า วันนี้รู้สึกอากาศจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร อึมครึมนิดนึงไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ดาวเล่าเรื่อง USA เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ เป็นคลิปที่แบบว่าหลายๆคนอยากรู้มากๆเลยเนาะเพราะว่ามันมีหลายคนที่แบบถามมาจากทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะ เกี่ยวกับว่าเฮ้ยดาว ทำงานที่อเมริกาได้เงินเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย คือ <coughs> จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เท่าไหร่เนาะเพราะบางทีมันก็เซนซิทีฟเรื่องเงินเรื่องทองใช่ไหมคะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยดูจากรายได้ที่เราได้อะมันเหมือนกับว่าเราจะแบบ กินหรูอยู่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกก่อนว่า ทำไมรายได้เราถึงเยอะนะคะ บางคนบอกว่ารายได้หลักแสน จริงหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าจริงค่ะเป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าหนึ่งค่าเงินที่มันต่างกัน ที่เราหลักแสนนั่นคือแสนบาทนะคะคือเราเอาค่าเงินอเมริกา ไปเปรียบเทียบกับค่าเงินไทยแน่นอนว่ามันต้องเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันต่างกันถึง30กว่าบาทนะคะ1 ดอลลาร์ที่นี่เราตีแบบถัวเฉลี่ยเลยแล้วกันเนาะ คิดเป็น34บาทแล้วกันนะคะในช่วงนี้ <coughs> ทีนี้ดาวจะขอพูดในส่วนประสบการณ์ของดาวเองแล้วกันเนาะแล้วก็ ประสบการณ์ของเพื่อนๆที่อยู่รอบๆข้างตัวดาวแล้วกันจะไม่พูดถึงแบบ อะไรที่มันแบบ ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็คือ รายได้ของการเป็นเด็กเสิร์ฟนะคะที่เราเคยทำ ก่อนหน้านั้นสักปีแรกเลยนะคะตอนที่เรามาใหม่ๆก็คือไปเริ่มจากการเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟในตอนนั้นเราได้ชั่วโมงนิดๆหน่อยๆแล้วก็บางที่เขาก็ไม่ให้ค่าชั่วโมงเราเลยนะคะ ก็คือถัวเฉลี่ยนะเด็กเสิร์ฟเนี่ยมันได้เงินจากทิปจากลูกค้าเนาะเพราะว่าอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ลูกค้าที่มาทานอาหารเนี่ยเขาจะต้องให้ทิปเรานะคะเพราะว่า เราได้ค่าชั่วโมงจากเจ้าของร้านน้อยมากๆซึ่งได้ชั่วโมงละ 2-3 เหรียญนะคะแล้วแต่รัฐแล้วก็บางร้านไม่ให้เลยบางร้านที่เราเคยเจอคือไม่ให้ค่าชั่วโมงให้ทิปอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะคะก็ สมมุติว่าเขาลูกค้าทานอาหาร หมดไป50เหรียญ แล้วเวลาลูกค้าจ่ายเงินเราเนี่ยลูกค้าก็จะ แอดทิปเข้ามาให้เราประมาณ 10% 15% 20% 25% แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบ <coughs> หรือประทับใจการบริการของเรามากน้อยแค่ไหนเนาะ ขออนุญาตจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยลูกค้าไม่ให้ทิปก็มีนะคะ เอาเป็นว่าถัวเฉลี่ยที่รายได้ที่เด็กเสิร์ฟที่ได้กันนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละนะคะ นี่ขอพูดเป็นเดือนเนาะสำหรับเด็กเสิร์ฟ เราเคยได้ตั้งแต่ 2,800 เหรียญ จนถึง 3,000 กว่าเหรียญนะคะ แต่ว่าร้านที่เราอยู่อ่ะมันคือร้านเล็กเนาะ 3,000 กว่าเหรียญนะคะ ก็ ลองคูณเอานะคะ สมมุติว่าเราได้เดือนละ 3,200 เหรียญ ทำงาน 26 วันนะคะ อันนี้คือ rate ที่เราจะมาคิดนี่คือคูณ 26 วันนะคะ เดือนหนึ่งเราจะคิดสักประมาณ 3,200 เหรียญขั้นต่ำเนาะ คูณด้วย 34 บาทนะคะ ก็จะเป็นเงิน 108,800 บาท เพื่อนๆว่ามันเยอะไหมคะ มันเยอะกว่าที่ไทยใช่ไหม ก็คือที่ไทยทำงานค่าแรงขั้นต่ำคือวันละ 300 บาทเนาะ อันนี้คือยังไม่ได้คำนวณว่าคุณต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือพูดแค่ว่ารายได้ที่เราได้รับนะคะ สมมุติว่า ร้านที่คุณไปทำนะมันเป็นร้านที่ใหญ่ขึ้นมา upscale ขึ้นมา แบบกลางๆ แล้วก็ไปจนถึงแบบยุ่งมากๆนะคะ ได้เดือนละ 4,100 เหรียญ 4,000 4,000 4,000 เหรียญ พูดผิด ตีได้เลยว่า 4,000 เหรียญนะคะ คูณ 34 Lay down lay down good girl 4,000 เหรียญคูณ 34 บาท ก็จะเป็นเงิน 136,000 บาท เยอะไหมคะ สมมุติว่าวันนั้น คุณได้ไปเจอร้านที่แบบมันใหญ่มากๆ อันนี้เราไม่ได้พูดเรื่องโม้นะคะ คือร้านที่เรามาอยู่ล่าสุดที่เพิ่งลาออกไปล่าสุด เป็นร้านที่แบบ เป็นร้านคนไทยที่แบบใหญ่แล้วก็หรูแล้วก็เน้นนั่งดื่มด่ำบรรยากาศแล้วก็มีกับข้าวด้วย เด็กเสิร์ฟที่นั่นรายได้ดีมากนะคะทุกคน รายได้อย่างต่ำเนี่ย 4,000 กว่าถึง 5,000 สมมติว่าวันนั้นเขาได้รายได้ 5,100 5,000 เหรียญ อันนี้เป็นเดือนพูดผิดนะคะ เป็นเดือนก็คือคูณ 34 บาท ก็จะเป็นเงิน 170,000 บาท เยอะไหมคะสำหรับการเป็นเด็กเสิร์ฟ บอกเลยว่าเด็กเสิร์ฟที่นี่รายได้ไม่น้อยนะคะ จริงๆแล้วเด็กเสิร์ฟที่นี่รายได้เยอะกว่าคนในครัว เพราะว่า รายได้เขาไม่ตายตัว แล้วขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้า ไม่เหมือนกับงานในครัวที่แบบว่า ได้ตายตัวเป็นรายวันหรือว่ารายชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะคะ นอกจากว่าทางเจ้าของร้านเขาจะเพิ่มรายได้ให้เอง แล้วแต่ว่าจะเพิ่มให้เดือนละ100เดือนละ200อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เรามาดูรายได้ของพ่อครัวแม่ครัวบ้างนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์ว่าทำมานานหรือยัง แล้วก็ทำเก่งไหมความสามารถมีมากน้อยแค่ไหนเนาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มใหม่ๆเนี่ย อาจจะได้วันละ 120 เหรียญ 120 เหรียญนะคะ คูณ 34 บาท เป็นเงิน 4,080 บาท ต่อวันนะคะ Roxy, lay down, lay down, stay, stay, good girl นะคะ120 เหรียญ เมื่อกี้ถึง 120 เหรียญ คูณ 34 บาท เป็นเงิน 4,800 บาทไทยนะคะ เดือนหนึ่งมี 26 วัน เพราะว่าร้านหยุด 1 วันใช่ไหมคะ ต่อสัปดาห์ ทำงาน 26 วัน ก็จะเป็นเงิน 160,080 บาทนะคะ 160,080 บาท อันนี้คือขั้นแบบ basic basic ต่ำๆนะคะ ที่เราควรจะได้ แล้วก็สมมุติว่าเราทำงานดี เจ้านาย up ค่าแรงให้เราอีกเป็น 120 เหรียญต่อวัน คูณ 34 บาทนะคะ เป็นเงิน 4,760 บาทนะคะ แล้วก็คูณ 26 วัน เดือนนั้นคุณจะได้เงิน 123,760 บาทนะคะ ทีนี้สมมุติว่าอ่ะคุณได้มีโอกาสย้ายร้าน เหมือนกับที่เราเคยทำนะคะ คือเจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่สาขาเดียว แต่ว่ามีสองสาขาสามสาขา แล้วเกิดว่าสาขาหนึ่งเขาเพิ่งเปิดใหม่เราต้องการคน เราก็ไปช่วยเขาการย้ายร้านก็จะเป็นโอกาสให้ทำให้เรานั้นได้ up ค่าแรงเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าเจ้าของร้านพิจารณาแล้วว่าเรามีทักษะที่เก่งขึ้น เขาก็จะพิจารณาเพิ่มเงินให้เรานะคะเพิ่มมาเป็น 160 เหรียญนะคะ ต่อวันคูณ 34 บาทนะคะ เป็นเงิน 5,440 บาทนะคะ คูณด้วย 26 วัน เดือนนั้นเราจะได้เงิน 141,440 บาทนะคะ เยอะไหมคะ เยอะมากเลยเนาะ เสร็จแล้ว งานล่าสุดที่เราออกมา บอกเลยว่าตำแหน่งที่เราพูดมาเนี่ยคือตำแหน่ง appetizer นะคะ ยังไม่ได้ เป็นประสบการณ์ของเราเองเนาะที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น แต่ว่าถ้าเป็นพ่อครัวที่แบบผัดเป็นมือผัดเงี้ยก็อาจจะได้เยอะกว่าดาวนะคะ แล้วทีนี้เราก็ได้มีโอกาสได้เพิ่มเงินเดือนขึ้นมาอีกเป็น170 บาท 170 เหรียญ ต่อวันนะคะ ก็จะได้ วันละ 5,780 บาท นะคะ ทีนี้ถ้าเดือนหนึ่งมี 26 วันทำงาน เราก็ได้ 150,280 บาทนะคะ เยอะไหมคะเพื่อนๆ อันนี้คือรายได้สูงสุดที่ดาวได้มานะคะ จากร้านก่อนหน้าที่เราเพิ่งลาออกไปนะคะ เพราะว่าที่ดาวลาออกเพราะว่าหนึ่งดาวท้อง แล้วท้องเราก็เริ่มโตใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่า ออกดีกว่าเนาะก็เลย ทำไม่ไหวแล้วก็เลยออกนะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้มีเพื่อนๆคนอื่นๆที่แบบเขาทำตำแหน่งที่แบบ สูงกว่าเรานะคะ อย่างเช่นเขาทำทั้งผัดด้วยทั้ง appetizer ด้วย เขาก็ได้เงินเพิ่ม เขาสามารถเรียกเงินเพิ่มได้เป็นแบบ แล้วล่าสุดรู้สึกว่าเขาจะได้ 200 เหรียญต่อวันนะคะ 200 เหรียญต่อวันคูณด้วย 34 บาทนะคะ เป็นเงิน 6,800 บาทเนาะ แล้วก็คูณด้วย 26 วัน เป็นเงิน 176,800 บาทนะคะ อันนี้ต่อคนนะคะ สมมุติว่าคุณมาสองคนผัวเมีย เป็นแบบเป็นผัวเมียกัน คุณก็คูณไปสิ คูณ2 176,800คูณ2น่าจะเท่าไหร่อ่ะ เกือบ400,000ป่ะ ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่ได้บวกลบให้นะคะ อันนี้ค่ะก็คือเป็นความจริงที่แบบว่าหลาย ๆ คนอยากรู้ว่า เฮ้ย มันได้เงินเป็นแสนจริง ๆ หรอ โม้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบบอกตรงว่าตอนแรกเราก็เคยคิดแบบนั้นนะ เพราะว่าก่อนดาวจะมาที่อเมริกาเนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาอยู่ที่อเมริกา แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นแม่ครัวนะ แล้วเขาก็ได้เงินเป็นแสน แล้วก็แบบ เฮ้ย เราฟังครั้งแรกเราก็แบบตกใจว่าแบบ ได้เป็นแสนจริง ๆ หรอ แล้ว ยังไงอะ คือมันเวอร์วังไปหรือเปล่า แล้วเราก็แบบนึกในใจนะแบบเราก็ไม่อยากเชื่อ แต่พอเราได้มาจริง ๆ ปุ๊บ เฮ้ยเงินแสนมันอยู่แค่เอื้อมอะ มันได้เงินแสนจริง ๆ แล้วก็มันทำให้เราแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีเงินมีทองที่จะแบบส่งกลับบ้านเนาะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะเพื่อนๆว่า อันนี้ยังไม่ได้หักค่ากินค่าอยู่เนาะคือเราตีตัวเลขอะเป็นเงินบาท แต่ว่า เงินที่เราได้จากที่เนี่ยมันเป็นเงินดอลลาร์ แล้วเวลาเราไปซื้อข้าวซื้อของอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องเป็นเงินดอลลาร์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องกินต้องอยู่ที่นี่ด้วยเราอาจจะแบบไปกินไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง ซื้อกาแฟกินบ้าง หรือว่า ไปช้อปปิ้งของใช้ในบ้าน ซื้อเสื้อผ้า ซื้อรองเท้าทำงานหรือซื้อกระเป๋าบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเก็บเงิน เพื่อส่งให้ทางบ้านอย่างเดียวใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องใช้กินใช้อยู่ที่นี่ด้วยเราก็ต้องมีชีวิตของเราที่นี่ด้วย เพราะฉะนั้นเงินมันก็ต้องลดลงเหมือนกัน แต่แน่นอนว่าถ้าเราส่งเงินกลับบ้านเป็นเงินไทยมันก็เยอะ แต่ว่าเราก็อย่าลืมว่าเราต้องมีค่าหมอ ค่าดูแลสุขภาพที่นี่ เพราะว่าไปหาหมอครั้งหนึ่งเนี่ย สมมติว่าเราฉุกเฉินเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องจ่ายเงินดอลลาร์ไม่ได้จ่ายเป็นเงินไทยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าเราแบบทำงานเราได้เงินเยอะแล้วแบบเราจะแบบเฮ้ยฟุ้งเฟ้อหรือว่า อะไรอย่างนี้ได้คือซื้อของแบรนด์เนมอะซื้อได้ แต่ว่า ดาวเป็นคนที่ไม่ติดแบรนด์เนม ไม่ชอบซื้อกระเป๋าหลุย ไม่ชอบซื้ออะไรที่มันแพงๆ รองเท้าก็มีแค่รองเท้าที่แบบ ใส่รองเท้าทำงานคู่สองคู่เผื่อสำรองแล้วก็รองเท้าผ้าใบใส่เล่นบ้างคู่หนึ่งสองคู่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแค่นั้นจริง ๆนะคะ ทุกคนส่วนเสื้อผ้าก็ซื้อบ้างอะไรบ้างเนาะ บางทีเราใส่ไปทำงานเสื้อผ้ามันก็เก่าหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่าทำงานในครัวเสื้อผ้ามันก็จะเหม็นแล้วก็เปื้อนได้ง่ายใช่ไหมคะ เราก็ต้องลงทุนในส่วนนั้นแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าหมอที่จะต้องจ่ายในแต่ละเดือนเนาะ เช่นค่า ตัวเซ็นเซอร์ที่มันแบบ ตรวจจับระดับน้ำตาลในเลือดของเราที่แบบว่าเรา ติดไว้ตรงนี้นะคะ ติดมันจะเป็นแบบกลมๆอะเนาะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่เราต้องจ่ายทุกเดือน เดือนละ75เหรียญใช่ไหมคะ มันก็เป็นเงิน2-3 พันแล้วนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยไหนจะค่ายา ซึ่งเราเป็นเบาหวานด้วยใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีค่าอินซูลิน ที่เราต้องจ่ายทุกเดือนเดือนละ200เหรียญอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่าหาหมอฉุกเฉินอย่างเช่นไปถอนฟัน ถอนฟันซี่หนึ่ง ก็เกือบ500เหรียญละทุกคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ค่าเงินฉุกเฉินสำรองต่างๆ เราก็ต้องเตรียมไว้ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราไม่ได้มีญาติเหมือนอยู่ที่ไทย เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งพาตัวเองแล้วเราก็ต้องเก็บเงินบางส่วน ส่งกลับบ้านบางส่วน ออมบางส่วนแบบนี้ค่ะ เพราะว่าชีวิตเรามันไม่แน่นอน มันเกิด มีอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมา เราก็จะได้มีเงินสำรอง ไม่เดือดร้อนคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ ถ้าจะถามว่า ชอบงานในครัวไหม มันบอกยากทุกคนมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันเนาะ จริงๆก็ลองไปดู EP ที่ 10 น่าจะเป็น EP ที่ 10 นะคะ ที่เราพูดเรื่องว่า ข้อดีข้อเสียของงานในครัวมีอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ ลองตัดสินใจดูว่าเฮ้ยฉันกำลังจะมาทำงานที่เนี่ยฉัน จะมาดีหรือไม่ดี เพราะว่าเราเปรียบเทียบให้แล้วเนาะว่า มันมีข้อดีข้อเสียอะไรเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะ พยายามจะหาคลิปที่มันแบบมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะจะได้มีแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับอเมริกานะคะ ให้มากที่สุดเนาะ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย